ไขข้อสงสัยงูเห่า งูจงอางต่างกันยังไงชนิดไหนพิษรุนแรงกว่าถ้าต่อสู้กันใครชนะ ไขข้อสงสัยงูเห่า งูจงอางต่างกันยังไงชนิดไหนพิษรุนแรงกว่าถ้าต่อสู้กันใครชนะ งูเห่าและงูจงอางเป็นงูที่มีความคล้ายกันมากมีพฤติกรรมการแผ่แม่เบี้ยเหมือนกันมีการพ่นลมขู่เหมือนกันสีสันของตัวใกล้เคียงกันทั้งคู่เป็นงูที่มีพิษรุนแรงพิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท งูเห่า งูเห่า โคบราจัดเป็นงูที่อันตรายมีนิสัยดุร้ายเมื่อตกใจหรือต้องการขู่ศัตรูมักทำเสียงขู่ฟู่ฟู่โดยพ่นลมออกจากทางรูจมูกและแผ่แผ่นหนังที่อยู่หลังบริเวณคอออกเป็นแผ่นด้านข้างเรียกว่า แม่เบี้ย หรือ พังพาน ซึ่งบริเวณแม่เบี้ยนี้จะมีลวดลายเป็นดอกดวงสีขาวหรือสีเหลืองนวลเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ เช่นนอคล้ายตัวอักษร V หรืออักษร U หรือวงกลมหรือไม่มีเลยก็ได้เรียกว่า ดอกจัน มีพิษมีฤทธิ์ทำลายระบบประสาทที่รุนแรงและเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่ถูกกัดเสียชีวิตพิษของงูเห่านับว่ามีความร้ายแรงมาก งูเห่ามีสีหลากหลายเช่นดำ น้ำตาล เขียวอมเทาเหลืองหม่นรวมทั้งสีขาวปลอดทั้งลำตัวที่เรียกว่างูเห่านวลหรืองูเห่าสุพรรณซึ่งเป็นความหลากหลายทางสีสันของงูเห่าหม้อ NKLTR ที่เป็นงูเห่าชนิดที่พบได้บ่อยที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้แล้วในบางชนิดยังสามารถพ่นพิษออกมาจากต่อมน้ำพิษได้อีกด้วยเรียกว่า งูเห่าพ่นพิษ ซึ่งหากพ่นใส่ตาจะทำให้ตาบอดได้ งูจงอาง งูจงอาง กิงโคบราเป็นงูพิษที่ใหญ่ที่สุดในโลกพบได้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอนุทวีปอินเดียภาคใต้ของไทยเรียกบองหลามีความยาวเฉลี่ย 3-4 เมตรแต่สามารถยาวได้ถึง 5-6 เมตรงูจงอางมีพิษที่สามารถทำให้เกิดอัมพาตและเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีโดยพิษของงูจะทำลายระบบประสาททำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาตหายใจไม่ออกและหยุดหายใจในที่สุด งูจงอางมีนิสัยระมัดระวังไม่ก้าวร้าวต่อมนุษย์แต่ถูกรบกวนหรือคุกคามจะตั้งตัวสู้และอ้าปากขู่และเมื่อถูกคุกคามจะยกตัวสูงขึ้นตั้งครึ่งหนึ่งของความยาวตัวเพื่อขู่ศัตรูโดยเฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์ตัวเมียจะก้าวร้าวมากขึ้นเพื่อปกป้องไข่ของมัน งูจงอางมีพฤติกรรมการฉกกัดแบบติดแน่นไม่กัดฉกเหมือนงูเห่าจึงกัดแล้วจะย้ำเขี้ยว แม้ว่าจะเป็นงูที่ลำตัวยาวแต่ก็มีน้ำหนักที่เบากว่างูที่มีความยาวพอกันอย่างงูเหลือมหรืองูหลามทำให้งูจงอางนั้นจะมีคล่องแคล่วว่องไวทั้งบนบกและในน้ำมีลูกตาดำและกลมหัวใหญ่กลมทู่สามารถแผ่แม่เบี้ยได้เช่นเดียวกับงูเห่าลำตัวเรียวยาวว่ายน้ำเก่งมีหลายสีที่พบมากที่สุดคือสีดำและเขียวอมเทาและสีน้ำตาลท้องมีสีเหลืองจนเกือบขาวมีสีแดงเกือบส้มที่บริเวณใต้คอพิษของงูทำให้เหยื่อมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 75% เนื่องจากปริมาณพิษที่ฉีดออกจากเขี้ยวพิษมีมาก ความแตกต่าง 1. สัดส่วนลำตัวทางด้านสรีระของร่างกายงูจงอางจะมีลำตัวที่เพรียวยาวกว่าอย่างเห็นได้ชัด ส่วนงูเห่าจะดูสั้นป้อมกว่าความยาวงูเห่าเฉลี่ยประมาณ 1-2 เมตร 2. แม่เบี้ยของงูจงอางจะดูแคบกว่าเห่าเมื่อเทียบตามสัดส่วนและจะปรากฏลายแถบคอเป็นลักษณะเหมือนบ้าง ส่วนงูเห่าเวลาแผ่แม่เบี้ยอาจปรากเป็นดอกจันรูปตัว OVU แต่บางตัวอาจไม่พบดอกจันเลยเช่นงูเห่าพ่นพิษ 3. งูจงอางริมฝีปากหลังขาวตัดกับริมฝีปากบนชัดเจน ส่วนงูเห่านั้นริมฝีปากบนยังมีสีอ่อนไล่ขึ้นไปจนถึงตาในบางตัว 4. สถานที่พบงูจงอางเป็นงูป่าโดยแท้จริง ดังนั้นสถานที่ที่จะพบต้องอยู่ติดกับป่าเขาหากอยู่ในเมืองที่ไม่ใกล้ป่าเลยงูที่พบมักจะเป็นงูเห่ามีน้อยครั้งที่งูจงอางหลุดหลงเข้ามางูเห่าพบได้ทั่วไปในหลากหลายแหล่งที่อยู่อาศัยเช่นป่าทุ่งนาสวนและบริเวณใกล้เคียงที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ใครพิษรุนแรงกว่า งูเห่ามีพิษรุนแรงแม้ในปริมาณที่น้อยความร้ายแรงของพิษมากกว่างูจงอางแต่เพราะงูจงอางมีขนาดใหญ่กว่างูเห่าจึงมีน้ำพิษปริมาณมากกว่าน้ำพิษของงูงูจงอางสามารถฉีดออกมาได้ถึง 380600 มิลลิกรัมในการฉกกัดแต่ละครั้งซึ่งอาจมีปริมาณมากถึง 10 เท่าของงูเห่าซึ่งก็ทำให้ผู้ที่ถูกกัดเกิดอาการเร็วและรุนแรงกว่า งูเห่าปะทะงูจงอางใครชนะ งูจงอางเป็นงูพิษที่สามารถต้านทานพิษงูชนิดอื่นๆได้อย่างดีเยี่ยมเช่นงูเห่างูกระปะเมื่อเกิดการต่อสู้และถูกกัดจะไม่ได้รับอันตรายจนถึงตายแต่จะกัดและกินงูเหล่านั้นเป็นอาหารแทนแต่ไม่สามารถต้านทานพิษงูจางด้วยกันเองได้อีกทั้งงูจงอางยังมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่างูเห่ามากเพราะฉะนั้นหากมีการต่อสู้กันส่วนใหญ่งูจงอางจึงเป็นฝ่ายชนะ หากพบเจองูเข้าบ้านวิธีที่ดีที่สุดโทรสายด่วน 199 แจ้งหน่วยกู้ภัยหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการจับงูเข้ามาดำเนินการเพื่อความปลอดภัยอย่าจับงูเองหากไม่ชำนาญ วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นคำแนะนำจากศิริราช ล้างแผลด้วยน้ำและสบู่ไม่ควรใช้เหล้ายาสีฟันขี้เถ้าทาแผลหรือสมุนไพรใดๆ บีบเลือดออกจากแผลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ควรใช้ปากดูดหรือเปิดปากแผลด้วยของมีคม การรัดควรรัดเหนือและใต้บาดแผลประมาณ 3 นิ้วมือไม่ควรรัดเหนือบาดแผลให้แน่นมาก เพราะจะทำให้อวัยวะส่วนปลายขาดเลือดและเน่าตายควรคลายความแน่นพอสอดนิ้วมือได้ 1 นิ้วจุดประสงค์เพื่อให้อวัยวะนั้นอยู่นิ่งไม่ใช่เป็นการห้ามพิษเข้าสู่หัวใจตามที่คนส่วนใหญ่เข้าใจไม่ถูกต้อง